นั่งคุยกันอยู่ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรคืออะไรเนี่ย
อะไรอะครับ
อันนี้อะไรคืออะไรครับ
วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายกันครับ
ไม่เอา
เฮ้ย
ไอเราขี้เกียจอะ
ทำไมผมผมต้องออกกำลังกายอะครับ
ใช่ครับการวิ่งเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเป็นการบริหาร cardio นะครับ
เราพอใจกับแล้ว
ในทางหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการ cardio นะครับผม
พวกนายต้องออกกำลังกายนะครับ
เฮ้ย
ซึ่งการ cardio สามารถลดไขมันลดน้ำลด
ผมขอขอเหตุผลได้ไหมผมขอเหตุผลได้ไหม
ได้เยอะมากๆเลยครับเป็นการทำ
ดูดูตัวพวกนายสิเห็นไหม
ออกกำลังกายเพื่อร่างกายและการสร้างสรรค์กล้ามเนื้อที่ไม่มีอะไรตลอด
อ้วนตุ้ยนุ้ยแบบนี้ ต้องลดแคลอรี่นะครับ
สามารถบริหารปอดได้ครับการวิ่งออกกำลังกาย
เดี๋ยวเป็นโรคเบาหวาน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไปครับไปวิ่งกันครับมา
เอาเอาไปไปเข้าไปวิ่ง
เริ่มออกกำลังกายครับ
เอา
วิ่งเลย
วิ่งกับพี่ตูนวิ่งพี่ตูนวิ่ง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 กับพี่ตูนไปครับวิ่งครับ
ครับ
วิ่งครับวิ่งครับไปครับไปครับไปครับครับ
ไปไป
ครับทุกคนวิ่งครับ
วิ่งเร็วครับวิ่งเร็วครับ
วิ่งวันละนิดชีวิตแจ่มใสครับ
ครับครับ
ครับ ลดกี่แคลแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ
สองร้อยครับผม
วิ่งครับไปครับ ไปนะครับไปไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ทุกคนอยู่ในกล้องครับอยู่ในกระเบนครับ
อันนี้จะวิ่งถึงนะครับ
จะเป็นไหมครับเป็นไหมครับ
ดูครับ
ต้องไม่ต้องวิ่งถึงไหนครับเนี่ย
ไปครับไปไปถึงนู่นแล้วก็กลับมาครับ
โอเคผม
ครับ การวิ่งทีละนิดชีวิตแจ่มใสทุกคนสามารถลดน้ำหนักได้โดยการวิ่งทีละนิดนะครับ
กี่ครั้งแล้วนี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยเนี่ย
ขอให้คน วันน่าจะสองพันกว่าแล้วครับ
โอ้ถูกแล้ว
ไปครับไปครับ
นี่เป็นการ
นี่ครับเอาเอากลับครับกลับครับ
ไปครับกลับครับ
ครับกลับกลับครับครับการวิ่งแค่นี้สามารถ <laughs> ช่วยให้ชีวิตแจ่มใสได้นะครับอย่าลืมวิ่งกันนะครับทุกคน
เพื่อแม่เราป้องกันโรคนะครับ
ใช่ครับการวิ่งนี้ทำ
เดี๋ยวครับผม
ไปไปวิ่ง
ครับ
ไปครับไปครับ
วิ่งครับ กี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สู้ๆครับทุกคน
สองพันแล้วมั้งครับเนี่ยตอนนี้
สู้ๆครับ
สองพันแล้วครับสองพันแคลแล้วครับ โอ้โห
ว้าว
วิ่งยังไง
นะครับไปครับ มีคุณภาพนะครับการวิ่งครับ
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ
สามารถทำให้บริหารปอดร่างกาย
โอ้ยเหนื่อยเว้ย เพื่อนดี
ต่างๆไปหมดเลยครับไปครับ
เกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยดิ
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขวางทางยัน
การวิ่งแล้ว
ไปครับไปครับไปครับ โอ้ยขอขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงครับการวิ่งโอ้ยเหยียบตีน
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยครับ
โอ้ยรู้สึกผอมเลยครับเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
รู้สึกผอมเลย
การ
เหนื่อยครับ
ไม่กินแล้วครับ
การ
คือผมต้อง
การวิ่งการการวิ่งนะครับสามารถช่วยให้เกิดการ
หันมาดูแลตัวเองนะครับ
พูดไปพูดไปข้างหลังพูดไปพูดไปข้างหลังพูดไปข้างหลังพูดไป
เฮ้ยผมผมวิ่งเนี่ยผมรู้สึกดีมาก
เป็นไงบ้างครับ
ในการเรียกของทางแบบออกกำลังกายเขาเรียกว่าการ cardio นะครับการวิ่งสามารถช่วยการลดน้ำหนัก
โอ้รู้สึกผอมไหมครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยครับ
เผาผลาญแคลอรี่ต่างๆนานานะครับทำให้ร่างกายฟิต
ร่างกาย กระปรี้กระเป๋าครับ
รู้สึกกระฉับกระเฉงนะครับตอนเนี้ย
ฟิตเต็มถังครับทำดีๆมากๆนะครับ
กินได้เยอะเลย
ร้อยล้าน
อย่าลืม
อยาก
แคลได้
นะครับ
วิ่ง
ครับ
การวิ่งสามารถช่วยทุกคนได้ครับผม
อีกแล้วเนี่ย ผมอยากวิ่ง
งั้นวิ่งต่อเลยครับ
ทำเขาวิ่งกันนะครับ
วิ่งวิ่งอยากวิ่งนะครับ
แล้ววันนี้ขอลาไปครับผมพิงค์
เล่ครับ
แบงครับ บูครับ
สวัสดีครับ
ดำครับ เฮ้ยกดกดกด
แอ
สวัสดีคร
ลั
บผ่านไปสามสิบวันแล้วครับหลังจากเพื่อนผมวิ่งครับ
อันนี้คือดีนะครับ
ใช่ครับเป็นไงครับผอมลงมากเลยครับ
คำครับนี่คำครับ
นี่ครับตัวสูงมากครับโอ้โห
ว้าวสุดยอดเลยครับผม
รูปหล่อขึ้นเชียวครับ นี่ครับผลจากการวิ่งสามสิบวันครับ เป็นไงครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ